ค่ะ
คุณอับดุลฮาริมครับสวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับ
ว่ายังไง
คือผมซื้อตู้น้ำมันครับ
เชิญค่ะ
ตู้น้ำมัน
เมื่อปลายปีที่แล้วครับ ครับ
ครับ
ของบริษัทซิงเกอร์ครับ ซื้อตู้น้ำมันแล้ว
แล้วมาขายน้ำมันในหมู่บ้านเงี้ยเหรอ
ไม่ผมซื้อตู้น้ำมันหยดเหรียญนะครับ
นั่นแหละนั่นแหละแล้วมาขายที่ไหนตู้นั้นน่ะ
มาอ่าตู้นั้นอ่าอ่าพอดีเซลล์เป็นเพื่อนผมครับแล้วก็เขามาขาย
อืมคุณซื้อตู้น้ำมันหยอดเหรียญมามาทำอะไรมาขายในหมู่บ้านขายน้ำมันในหมู่บ้านใช่ป่ะ
ครับ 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 ครับ
อ่าทีนี้มีปัญหายังไงครับพี่
อืม
แล้วก็ มันขายไม่ได้ครับ
ขายน้ำมันไม่ได้ <laughs> ไม่มีคนซื้อ
ขายไม่ได้
ไม่คนมาเติมน้ำมันเราแล้วแล้วแล้วคนคนเช่าซื้อหรือว่าเขาขายขาดไอ้ตู้เนี้ย
ไม่มีคนซื้อ ครับ
อืม
ขายขายผมเป็นผม อ่าผมผมเป็นคนซื้อครับสัญญาผมเป็นคนซื้อครับ
ซื้อซื้อมาแล้วก็
ขาย นะครับ
แล้วน้ำมันแล้วใครมาส่งให้หรือเรา
ขายผ่อน
คุณซื้อตู้เขามามาเพื่อขายน้ำมันหยอดเหรียญแล้วก็น้ำมันที่มาใส่ในตู้เนี่ยคุณไปซื้อมาเองหรือเปล่า
เรา ครับ น้ำมันต้องต้องไปเติมเองครับต้องต้องไปเติมใส่เองครับ
คุณเติมเองอ่าแสดงว่าเขาขายเครื่องให้คุณ
ครับ ครับ
อ่าขายเครื่องให้คุณแล้วเขาสัญในสัญญาระบุว่าถ้าเครื่องมีปัญหาเขาจะซ่อมเขาจะบำรุงยังไงมีข้อตกลงกันไหม
ครับก็ก็เราก็ไม่ได้พูดอะไรครับเรื่องเครื่องใหม่ครับ
ในสัญญามีไหมสัญญาซื้อขายมีระบุไหมอ่ะเชิญ
ในในสัญในในสัญญาก็ไม่ได้อ่านนะครับเซ็นอย่างเดียว
ไม่มี เอา
อืม
เพื่อนมาขายให้ก็ซื้อแล้วก็มาติดตั้งในหมู่บ้าน
ครับ
ให้มอเตอร์ไซค์บิดมาปั๊บมาเติมตู้หยอดเหรียญเอาสิบบาทสิบบาทเติมกดเอาไปเท่าไหร่เท่าไหร่งี้ใช่ไหม
ครับ ครับไว้ใจเพื่อนนะครับคือดีเพื่อนดีครับกันครับ
ไม่เป็นไรแล้วเพื่อนอาจจะคิดถูกก็ได้มาเอามาขายให้คุณนะคุณมีอาชีพอยู่ที่บ้านแต่ปรากฏคุณไม่มีคนมาซื้อน้ำมันมาเติมน้ำมันกับคุณไม่มีคนมาหยอดเหรียญใช่ป่ะ
ครับ ครับ
พอคุณไม่มาหยอดเหรียญคุณทำไงทีเนี้ย
โทรหาเพื่อนนะครับเพื่อนก็ยกไป
ให้เพื่อนมายกไป
ครับเพื่อนยกไปก็หายไปเลยแล้วก็เอาไปคืนเอาไปคืนที่ป้าแสงนะครับเอามาจากป้าแสงเพื่อนบอกว่า เอาไปคืนตู้ที่ป้าแสงแล้วครับ
คุณซื้อตู้มากี่ตู้
ตู้เดียวครับ
ราคาเท่าไหร่
ราคา อ่าหนึ่งแสน มาหนึ่งแสนห้าหกหมื่นนะครับหกแสนหกหมื่นนะครับราคาผ่อนนะครับ
แล้วคุณผ่อนหมดยังหรือยังผ่อนอยู่
ก็ผมมาใช้ได้ประมาณเดือนกว่าๆเองครับเพื่อนยกไปแล้วก็หายไปเลย ทีหลังหนังสือมาบอกว่าผมเป็นหนี้
ก็อย่างนี้เดี๋ยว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 ครับเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวพี่ หนึ่งแสนราคาเอ่อเหมือนกับเช่าซื้อใช่ไหมล่ะ
อืม แสนหกหมื่น
ผมก็ไม่รู้ครับพระเจ้าซื้อ
ซื้อเช่า อันนี้คุณไม่รู้เลยอ่ะคุณต้องดูสัญญาเมื่อกี้คุณพูดหลุดหลุดปากออกมาบอกคุณไม่อ่านสัญญามันไม่ได้คุณทำสัญญาขนาดเนี้ย
อืม
คุณจะวางใจเพื่อนโดยคุณที่ไม่อ่านสัญญาไปโทษเพื่อนก็ไม่ได้นะคือเขาต้องบอกว่าโอ
อืม
ผมผมผมผิดผิด
เคสมมุติผมเอาตู้นี้มาขายคุณในราคาแสนหกแล้วให้คุณผ่อนชำระใช่ไหม
นะครับ ครับ
เดือนเท่าไหร่ครับ
เดือนสี่พัน สี่พันหกร้อยครับ
สี่พันหกพอสี่พันหกปั๊บคุณขายน้ำมันโอเคขาดทุนไม่ใช่ขาดทุนนะขายไม่ได้
อืม
ก็เลยแจ้งเพื่อนเพื่อนก็เลยมายกตู้
ครับ
พอแจ้งเพื่อนแล้วคุณก็ไม่ได้ผ่อนใช่ไหม
ครับผมก็ไม่ได้ผ่อนเลยครับ
อ่าไม่ได้ผ่อนเขาเลยเขาก็เลยมายกตู้ไปใช่ปะครับ
ครับ ผมยกตื้อไปครับ
มายกตู้ไปแล้วตอนนี้ก็ขาดแต่พอยกตู้ไปแล้วก็ขาดการติดต่อเลยตอนนี้
จากการติดต่อเลยครับ
กี่เดือนแล้วครับ
ประมาณปีกว่าๆครับ
ปีกว่าๆอ่า
เกือบสองปีแล้ว
คุณคุณจ่ายเงินให้เขาไปเท่าไหร่เริ่มต้น
ครับ ผมไม่ได้จ่ายเลยครับ
อ๋อไม่ได้จ่ายเลย
เขาไม่ได้จ่ายเลยแบบ เขาที่ลงที่ผ่อนเลยครับ
เอาตู้มาวางเอาตู้มาวางให้คุณและให้คุณผ่อนเดือนละสี่พันใช่ไหมประมาณนั้นนะ
ครับ ครับสี่พันกว่าบาท
ในในวงเงินแสนหกหมื่นบาทใช่ไหม
ครับผม
โดยที่คุณไม่ได้จ่ายเงินอะไรเริ่มต้นเลยถูกไหม
ครับถูกต้องครับ
คุณได้จ่ายเขาสักงวดไหม
ไม่ได้จ่ายเลยครับ
แล้วคุณอับดุลมีปัญหาอะไรเนี่ยที่โทรมา
อืม ค่ะ
ผมมีปัญหาคือบริษัทไฟแนนซ์มามาส่งหนังสือมามาหาผมว่าผมเป็นหนี้อยู่ประมาณ เดือนมกราครับหกหมื่นห้าพันสี่ร้อยยี่สิบเอ็ดบาทครับ
ฟ้องคุณเนี่ยใช่เหมือนกับคุณซื้อ
อืม
ครับ
มอเตอร์ไซค์นั่นแหละเหมือนกันเลยเหมือนกันเลย
แล้วก็ผม ผมผ่อนลมครับตอนนี้ครับ
ใช่เพราะเพราะว่าเหมือนเขาทำสัญญาซื้อขายกับคุณอ่ะ คืออย่างนี้ เอ่อคุณต้องดูสัญญาคุณเดี๋ยวคุณคุยผมเสร็จคุณกลับไปดูสัญญาพอไปดูสัญญาเสร็จปั๊บเนี่ยคุณพูดว่าแสนหก
อืม
พอแสนหกปั๊บเนี่ยคุณขายไม่ได้คุณไม่ได้ผ่อนเขาเลยเขาก็มายกตู้กลับไปสมมุติพอเขายกตู้กลับไปเนี่ยเขาก็เกิดไปขายให้คนอื่นใช่ไหมอ่าขายไม่ได้แสนหกแล้ว
ครับ แต่ แต่สัญญาไม่ได้เปลี่ยนนะครับ
สมมุติได้ไปแสนหนึ่ง สมมุติได้ได้ไปแสนหนึ่ง
อืม
ก็เลยอีกหกหมื่นมาเรียกจากคุณเนี่ยที่เขาเรียกมาจากคุณเนี่ย
ค่ะ ค่าส่วนต่างหรืออะไรอย่างงี้เนาะ
คุณอับดุลไปดูดูอ่านสัญญาก่อน
อ่าไม่ใช่ครับพี่ถนอมครับ คืออย่างนี้ครับ
ฮะ
คืออย่างนี้ครับพี่ถนอมครับ คืออาจจะไปโตจนกว่าจะถึงหนึ่งแสนหนึ่งแสนหกครับ คือตอนนี้ผมผมต้องผ่อนทุกทุกเดือนทุกเดือนทุกเดือนเนี่ยครับเดือนสี่พันหกร้อยเนี่ยครับ
เออ อันนี้แหละผมว่าผมผมว่ามันเป็นผมไม่รู้นะ
นี่ตอนนี้ที่ผมหนักใจอะครับ
เพราะว่าคุณไม่
อืม
ครับ
เคยอ่านสัญญาและสัญญาอยู่ในมือคุณ
ก็สัญญาก็ไม่ได้อยู่ที่ผมครับพี่ถนอมครับสัญญาก็อยู่ที่เขาครับ ผมไม่มีอะไรเลยครับที่ผมครับ
คุณ คุณติดต่อเพื่อนคุณให้ได้ขอสัญญากลับมา
อืม
นะคุณบอกว่าเป็นเพื่อนไงหนึ่งขอสัญญากลับมาดูสัญญาที่มีชื่อคุณอยู่นั้นเอามาดูว่าสัญญากำหนดอย่างไร เพราะผมฟังดูเนี่ยมันอาจจะเข้าข่ายสัญญาที่ไม่เป็นธรรมก็ได้แต่ไม่ไม่มีสัญญาเลยอ่ะตอนเนี้ย
ไม่มีครับสัญญาแต่ว่าการส่งคืนตู้นี้ครับครับครับ
คุณ คุณอับดุล คุณอับดุล คุณไปที่
ครับผม
อัยการจังหวัดนครศรีธรรมราชอ่ะ
ครับผม
ให้อัยการเชิญทางบริษัทนี้มาเจรจา ไกลเกลี่ยกรณีดังกล่าวนี้แล้วอัยการเขาจะเรียกสัญญามาดู
อ๋อครับครับ ได้ครับได้ครับคุณต้องการทางออกครับ
ว่าว่า ใช่ครับว่าสัญญามันกำหนดไว้ยังไงซึ่ง
อ่าได้ได้ โอเค
คุณอย่าไปทำอะไรแบบนี้คุณไว้ใจเพื่อนจนกระทั่งสัญญาคุณไม่มีสัญญาเลยแม้แต่ในมือนี่มันผิด
อัยการ
อืม
ปกติอ่ะ
ค่ะ
คนเรานะคุณอำดุลนะมันเริ่มต้นจากการว่าเอาเพื่อนเอาของมาวางให้ขายถ้าคุณขายได้คุณก็ขายไปผ่อนไปขายไปผ่อนไปใช่ไหมคุณก็ไม่เลิก
ครับ ผม ครับ ครับผม
แต่พอคุณขายไม่ได้คุณก็บอกเพื่อนมาเอาไปเขาเอาไปแต่
ครับ
อืม
การเอาไปแล้วเนี่ยมันไม่จบไงครับเราต้องรับผิดชอบไงเพราะว่าเราลงทุนแล้วอ่ะพี่แต่สัญปัญหาว่าพี่ไม่อ่านสัญญาเลยแม้แต่ตัวเดียวมันเป็นไปได้ยังไงแล้วพี่ก็ไม่มีสัญญาอยู่ในมือไม่
ครับ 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 ครับ
อืม
ต่างกับซื้อมอเตอร์ไซค์เช่าซื้อแล้วผ่อนงวดอ่ะ
ค่ะ
ยัง ครับ
เพราะอันนี้ก็ต้องผ่อนเดือนละสี่พันพี่ก็ไม่ได้ผ่อนเพราะเพราะไม่มีใครมาเติมเลยพวกมอเตอร์ไซค์ไปไหนหมดอ่ะพี่หรือมันแพงก็พี่ขายแพง
ไม่ใช่ครับปั๊มมันเยอะแถวนี้ครับบ้านผมอยู่ที่ร่อนพิบูลนะครับ
ทำเยอะ อ่านี่แสดงว่า
อืม
ที่ที่ไม่หลาครับ
แสดงว่า
การลงทุน
แสดงว่าลงทุนโดยที่ไม่ดูสิ่งแวดล้อม
อืม
มารู้อีกทีปั๊มเยอะไปหมด
ครับ
ความเสี่ยงอะเนาะ
แล้วใครจะมาซื้อตู้หยอดเหรียญของเราล่ะใช่ไหมอ่ะอ่าก็ต้อ่งดูด้วยต้อง
ใช่ค่ะ ใช
survey ด้วยโอ้แถวนี้ต้องไม่มีปั๊มนะต้องไปอยู่ในซอยลึกๆนะนี่คุณอยู่ไม้หลานะชุมชนเต็มไปหมดปั๊มใหญ่ๆก็อยู่
อืม อา อา
วิ่งขึ้นนิดนึงก็เข้าเมืองแล้วอ่ะใช่ไหมอ่ะ
ครับ
ค่ะ
ครับครับครับ
เออ
อืม คุณพี่ไปอัยการ คุยกับท่านอัยการเนาะอืม
อ้าวไปพบท่านอัยการคุ้มครองสิทธิ์คุณอยู่ไม้หลาไปทุ่งสงใกล้กว่าคอนไหม
ทุ่งสงเนาะ
จุ้งสงนครใกล้กว่าครับ
อามานครไปพบอัยการที่ให้เขา เชิญบริษัทเนี้ยมาเจรจาตามหนังสือที่เขาเรียก
ครับ
อืม
เรียกคุณมานั่นแหละว่าคุณไม่มีสัญญา
การนี่ฝ่ายไหนครับพี่ถนอมครับผมถามนิดหนึ่งครับ
อัยการคุ้มครองสิทธิ์ครับเขาเรียกฝ่ายคุ้มครองสิทธิ์ช่วยเหลือช่วยเหลือประชาชนทางกฎหมายครับผม
คุ้มครองสิทธินะ ฝ่ายคุ้มครองสิทธินะครับ
ใช่ครับคุณเข้าไปในคุณเข้า
ครับ
Google ก่อนก็ได้ search หาเบอร์โทรศัพท์ที่นครก็ได้นะแล้วก็โทรไปก่อนแล้วก็นัดหมาย
อืม
ครับครับ
อัยการคุ้มครองสิทธิ์นะช่วยเหลือประชาชนทางกฎหมายมีทุกจังหวัดนะครับมีทุกศาลนะสวัสดี
ค่ะ
ครับ
ครับ
ครับผมขอบคุณมากครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
ครับ ไม่น่าเลยสัญญาต้องถือ
ค่ะ เป็นอุทาหรณ์น่ะ